มาจ้ะเช้านี้เมนู เอาะเนื้อใส่ผักอายุอายะนะจ๊ะวันนี้อยากกินเอาะอีกแล้วว่าคนเราอย่างเราก็ต้องกินเอาะนะจ๊ะ อันดับแรก เดี๋ยวคั่ว คั่วเครื่องแกงก่อนเนาะขอวางก่อนเด้อ คั่วเครื่องแกงก่อนอันนี้ก็จะมี พริกแห้ง ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งหอมแดงตะไคร้ นะจ๊ะ คั่วเครื่องแกงให้หอมๆก่อนนะจ๊ะ วันนี้เนื้อที่ใช้นะคะเราใช้เนื้อเศษแกงนะ เวลาไปซื้อก็เขาบอกว่าเอาเนื้อเศษแกงจ้ะไม่ใช่เศษต้มนะจ๊ะเศษต้มจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง มาพร้อมกับเสียงเพลงนะจ๊ะ <laughs> เสียงเพลงที่ได้ยินคือเสียงรถกับข้าวรถกับข้าวก็มาแล้วแล้วก็ใส่เนื้อลงไปนะจ๊ะเดี๋ยวเอาคั่วเนื้อก่อนนะ คั่วเนื้อให้เนื้อเขาสุกประมาณประมาณนึงก่อนเดี๋ยวเราก็จะค่อยเติมน้ำตามลงไป คั่วไปให้มันแบบ หอมๆห่วยๆให้เนื้อมันได้อ่าให้เนื้อมันได้ดาดกระทะสักหน่อยกันนะจ๊ะ เนื้อดาดกระทะดีๆแล้วก็หอมเนี่ยหอมแล้วหอมมากสุกในระดับหนึ่งแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเอา น้ำใส่ลงไป น้ำเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่ามันเป็นเอาะ รู้จักเอาะไหมคะเอาะคือระหว่าง แกงกับหมกค่ะ <laughs> อ่อมกับหมกเอออ่อมกับหมกเป็นเอาะ <laughs> เราจะใส่ผักที่สุกยากไปก่อนเนาะนี่ก็จะมีมะแข้งกับบักเขียนะจ๊ะอันนี้บักแข้งคือมะแข้งบ้านเราเรียกบักแข้งภาษาไทยเรียกมะเขือพวงนะจ๊ะแล้วก็อันนี้มะเขืออันนี้เก็บจากสวนเรานะจ๊ะอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ก็กินได้จ้ะอืม ใส่เข้าไปก่อนนะอะไรที่สุกยากๆเดี๋ยวใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูผักกันนะจ๊ะว่านี้เรามีผักอะไรบ้างผักเยอะมาก ขอบอก อันนี้คือผักพฤกษ์นะจ๊ะรู้จักผักพฤกษ์ไหมอันเนี้ย ปีหนึ่งเด้อสิได้กินเทียหนึ่งเนี่ยจะได้กินช่วงฤดูหนาวนี่แหละเขาเรียกว่าผักพฤกษ์คนไทยหรือภาษากลางหรืออะไรเขาอาจจะเรียกผักขี้หูดนะจ๊ะผักขี้หูด แล้วก็จะมีอันนี้ลูกโดดจ้าลูกโดดเป็นพริกกะเหรี่ยงนะจ๊ะพริกกะเหรี่ยงอ่อนแล้วก็ฝั่งนี้ มีผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมกับหอม หอมจีนหรือผักชีใบเลื่อย อันนี้ก็ ผักฮาดผักคาด ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร แล้วก็ อันนี้คือผักขี้นาคนะจ๊ะนี่ผักขี้นาค แล้วก็ฝั่งทางนี้ใบเงาเงานี้ก็คือใบสะพูหรือว่า ผักอีเลิศในผักลายบอนี่จ้าอ้าวเราใส่ลงไปเลยเนาะเราใส่ลูกโดดก่อนเราอ่ะ อันที่มันสุก ช้าๆแล้วก็ใส่แล้วก็นี่แล้วก็จะใส่ ผักอันนี้ไปก่อนเด้อเดี๋ยวก็พวกผักใบๆเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปรุงก่อน อืมอืมอืม อันไหนลงไปแล้วก็ลงไป รีบขึ้นมาเห็นยัง <laughs> หอมจังเลยอ่ะสงสัยวันนี้แกงเราสิล้นหม้ออีกแล้วจ้าดูแล้ว ปกติแล้วอ่ะถ้าจะบดถ้าไม่ออกนะจ๊ะแกงอย่างนี้ก็อร่อยนะผัก ผักพฤกอะ แกงใส่แกงใส่เนื้ออย่างเงี้ยก็เรียกว่าแกงอ่อมก็จะอร่อยแต่วันนี้เราอยากกินผักหลายๆอย่างเราจะเออ แล้วเราก็ จะใส่ปรุงเครื่อง เรามาปรุงเครื่องกันนะจ๊ะ เช่นเคยปลาร้า น้ำปลาร้าเดี๋ยวเปิดขวดใหม่ก่อน ปลาร้านะจ๊ะเราจะใส่ไปแค่ไม่ต้องเยอะ อืมแค่นี้พอ ยานขิมแต่ต้องค่อยๆปรุง แล้วก็มีชูรสนะจ๊ะชูรสเราจะใส่ไปแค่ สองบ่วงจ้ะ จ้ะพอค่ะไม่มีเบิ้ลนะจ๊ะ กินหลายกินหลายอาจจะไม่ดีก็ได้ <laughs> แล้วก็นี่จ้าผงปรุงรสสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้เขานัวเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ อืม อืม ข้าวเบียร์ก็ใช้ข้าวเหนียวนะจ๊ะแช่น้ำแล้วก็มาตำ ซิมก่อน ขอซิมก่อนเด้อ อืม อร่อยแล้ว อร่อยมาก ใส่ข้าวเบียร์ลงไปก่อนนะ เราใส่ข้าวเบียร์แล้วเราก็จะใส่ผักเลยนะให้มันสุกพร้อมๆกันไปเลยเดี๋ยวคนข้าวเบียร์ก่อน โอ้แค่นี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วเนาะนะใส่ผักปะเนี่ย ทีนี้เราก็ใส่ผักนะจ๊ะใส่ผักคาบจ้า ผักคาดผักฮาด ใบ ผักขี้นาค ใบสะพูอ่าโดดลงไปเลยจ้า อ่าแล้วก็ผักชีลาวหอมผักชีเราโดดไปพร้อมกันเลยเนาะแล้วเราก็รอให้ผักเขาเริ่มยุบๆสุกๆแล้วก็ เอา กินได้ โอ้ออกมือนี้เป็นออกของแท้แล้วว่านะมือนี้มือนี้ออกไม่ได้สดนะคะอย่าออกผู้เฒ่าโบราณบอกว่าห้ามสดออกเด้อสดออกสิตาคุ้นว่าก็ <laughs> เขาต้องเอาข้าวตุ้ยเอานะจ๊ะ อือหือ แล้ววันนี้เนื้อสามขีดกับผักหนึ่งกิโลอีกแล้วค่ะ <laughs> วิตาแซ่บก่อนเนี้ย ว่าบ่ได้เด้อเดี๋ยวให้ผักสุกจักหน่อยก่อน กินผักดิบไล่มันสิอื้อท้องมันสิยึงท้อง หอมจัง หิวข้าวแล้วบัดเนี่ย ว่ะ ขอแค่ตั้งใจทำอย่างมีความสุขกับข้าวเราก็แซ่บประจ้าขอให้เราอารมณ์ดีสังเกตบอเวลาอารมณ์ดีๆมีกับข้าวกับข้าวแซ่บเด้อขัดสิบ่ยากเฮ็ดหรืออารมณ์บ่ดีนี้เฮ็ดสุใดก็บ่แซ่บจ้าอันนี้อารมณ์ดีซุมื้อเฮ็ดแซ่บซุมื้อ เดี๋ยวซิมกันเด้อมั่นใจจังอะ อืม ฮ่า แซ่บมาก ลองไปทำตามกันดูนะคะขอตั้งชื่อว่า เอาะเนื้อใส่ผักอายุอัญะ <laughs> นี่แหละอยากใส่ผักอะไรก็ใส่นะจ๊ะอืมดูดิโอ้โห แซ่บเกินคำบรรยายลองไปทำตามดูนะจ๊ะบายเชฟชุดนอนของแซ่บยามเช้าจ้ะไปกินข้าวกัน